สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับช่องลิตรเดียวก็เที่ยวได้นะครับวันนี้พามาดูรถเก่านะครับผม Yamaha JR นะครับ โอ้โหดูสภาพรถครับ อันนี้ก็คือสภาพนี้ยังขี่ไม่ได้นะครับแต่ว่าช่างกล้วยจะมา modify ให้มันขี่ได้นะครับผมโอ้โหโซ่ยังมาแบบนี้เลยครับผม ชุด เหลือแต่โครงเลยก็ว่าได้นะครับผมขี่ไม่ได้นะครับสภาพนี้ เบาะก็ขาดด้วยครับผมฝุ่นโอ้โห ดูครับฝุ่น สุดยอดมากเลยครับผม สภาพนี้ขายก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือชุด บังลมนะครับ ชุดสีชุดบังลมนะครับผม เดี๋ยวจะติดตามไปนะครับว่าช่างกล้วยจะทำ modify ให้ขี่ได้หรือเปล่านะครับผม โอ้โห ดูห้องเครื่องครับดูสายไฟระยงระยางเต็มไปหมดเลย เราจะติดตามไปด้วยกันนะครับผม ว่าช่างกล้วยจะสามารถทำให้รถคันนี้กลับมามีชีพได้หรือเปล่า นะครับโอ้โห สุดยอดมากครับ โอเค เดี๋ยวเราติดตามต่อไปนะครับว่าจะขี่ได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ